มีคนเคยบอกว่า ความสุขจากการเป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้รับ ผมไม่เคยเข้าใจเลยครับ จนกระทั่งมีโอกาสเข้าร่วมโครงการชุบชีวิตเกษตรกร ได้นำสินค้ากุ้งหลวงไคโตซานไปแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ ได้เห็นความสุขจากการไม่เป็นหนี้ ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า มิตรภาพที่เกิดขึ้นจากคนที่ไม่เคยรู้จัก แล้วได้มาอยู่ร่วมกัน เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้มีคนแบบผมอีกมากกว่าแสนชีวิต กำลังทำในสิ่งเดียวกับที่ผมทำ คือนำความสุขไปมอบให้กับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่า ความสุขจากการให้ยิ่งใหญ่แค่ไหน
เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิครับ ครอบครัวกุ้งหลวงไคโตซาน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ชุบชีวิตเกษตรกร